วันที่ 23 มกราคม 2568 เป็นวันที่กฎหมายสมรสเท่าเทียม หรือพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2567 มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการ มอบสิทธิ์ให้กับบุคคลที่มีอัตลักษณ์ทางเพศ ไม่ว่าเพศใด ก็สามารถจดทะเบียนสมรสได้อย่างเท่าเทียม ได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อเดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 และกำหนดเวลาอีก 120 วัน เพื่อที่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างๆ ได้ปรับปรุงกฎระเบียบให้สอดคล้องกัน และให้มีผลบังคับใช้ในวันที่ 23 มกราคม 2568 ที่จังหวัดสงขลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ทำถึงจัดรดน้ำสังข์ 9 คู่รัก ณ สำนักทะเบียนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นวันแรกที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้ คู่รักจำนวน 9 คู่ได้มาร่วมจดทะเบียนสมรส โดยมีนายโชตินรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นสักขีพยาน และนายเอก ยังอภัย ณ สงขลา นายอำเภอหาดใหญ่ ทำหน้าที่นายทะเบียน ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศแรกของอาเซียน และเป็นประเทศที่ 38 ของโลก โดยภายในงานมีขบวนกลองยาว บูธพรีเวดดิ้ง และการแสดงคาบาเร่โชว์ สร้างสีสันให้กับงาน งานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มอบทะเบียนสมรส พร้อมสวมมงคลรดน้ำสังข์ให้กับคู่สมรสทั้ง 9 คู่ด้วยตนเอง และกล่าวอวยพรสร้างความประทับใจให้กับคู่รักทุกคู่ที่มาร่วมงาน